กำลังใจห่วงใยน้ำท่วมปี 64 น้ำท่วมมาน้ำตาไห้ไหลนำแม่กระแสสิน ยากอยู่กินทุกข์หลับนอนห่วงอาวรณ์สู่แนวจ้อง มองเห็นนาน้ำท่วมเข้า ขาวบ่เห็นเม็ดเคยกอง ว่าเดือนหน้าสิเกี่ยวกอง ค้องมือขนขึ้นเล้า น้ำมาเศร้าอังฤทัย พองสวนหมดต้นหมากไม้ น้ำมาไหลผลเคยดก ก็หล่นตกขุดโคนลง ชีวิตงงโศกาเปื้อน ของในเฮือนเอาบ่ได้ น้ำไหลมาเต็มตาราง ทรัพย์สินมีเหมิดซุอย่าง ฮอดหม่องวางตาบ่พ้อ พออยากฮ้องทุกข์ตื่มเวร โควิดยังบ่ทันเว้น เวรมานำน้ำท่วมหนัก หม่องปักหลักแต่เกิดมา โพดว่าเห็นในปีนี้ ล้นขอบซีขึ้นมาท่วม ความเหลือใจเลยไหหำ ไหลพร้อมสายฝนฮำ ระกำซวงพอป่วงบ่า สิ้นผู้ข้าอังระทมแท้หนอ อย่าใจเสียขอให้ม้ม จมความทุกข์ให้ลอยไหล ไปกับสายน้ำขุ่นวน อีกบ่ดนคอยทนตั้ง หยังบ่เทียมสติใช้กำลังใจทุกท้องถิ่น ยามน้ำหลากธรณินหลายชีวินกระทบต้อง แม่นหมองเศร้าสู้บ่ถอย เป็นห่วงหลายพี่น้องข้อย คอยฟังข่าวถามความหา ปรารถนาซอยกำลังหากมีหยังหาทางส่วน อย่าเสียขวัญไปโดนมื้อ ถือแนวดีอันมีอยู่ บ่แคเฮาอย่าหดหู่ ผู้อื่นค้องปองใจค้ำ ฝากคำเว้าเป็นห่วงใยพี่น้องเด้อ